คนไงเหรอสามคน
ถามคนพุ่นไปจ้ะ
ได้ผู้ละสิบ
อยู่ห่างจากมาเถอะอยู่
มันก็สิบปลายป่ะ
มานี่ก็อันนี้ชิปนั่นชิปเนาะเช้า สามชิป สี่ชิปเฮ้ยได้สี่คน <laughs> จะบูจะบูละเช้ากันโย เออเท่าไรก็หกชิปผุนแล้วเนาะเออจะบูละเช้าคือเรานี่หาก็ได้สี่ชิปอ่อนเฮงอีนี้
เอาเมื่อจ้า
ถ้าไม่ตูดโลกะ
เอาเมื่อ
<laughs> ก็ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังจะบ่ได้กะ
จะได้เข้า คนไหนก็ทางนี้กัน แต่ละคน
แต่ละคนโลกะไม่ต้องเอ้ย ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังก็ได้การหน่อยสบายดีปะดุกเน่
สวัสดีป้าดุง
จะมาแต่ใส่ลูก
มาได้เจอขี้เหงื่อทับเข้าเดี๋ยว
เออ
มาแต่ เชื่อจริง
มาแต่เซอร์ขี้เหงื่อ ป้าเก่งแท้ว่า
โอ้ยเราเมื่อยเลยเรา
เมื่อยบ่
เออเราไป
ตะบูนะ
เนี่ยมันไปได้กี่นี่ขนาดงุ้มๆไปน่ะ
จับมาจับจับให้นุ่น
เฮ้ย เจ้าหน่อยนุ่นอยากไล่เหรอ เมื่อจีพอดีได้เมื่อจีดูตู้หนึ่งเข่า
อ้าวตู้หนึ่งเขามาทีเลย ทางไฟ
ทางไทยได้ลูก อืมเดี๋ยวบายบายมันแถวมันครบไหม อืมหมอธิดานุ่นแช่แพ้
นั่นน่ะเอานั่นน่ะเอาไปเอาไปปิ้งให้จะกิน
เออไปปิ้งไปปิ้งแล้วก็
อืมปิ้งเลยก็กินลูกป่ะ
ปิ้งก็พออ้วนเลยด้วยพออ้วนปิ้งเลย
ป๊อก ป๊อก
กินบ่ขนม อ่ะพี่น้องเอ้ย
ไอ้พวกอ้วน
สบายดีเด้อป้าดุ้งเอ้ยเนาะสบายดี เอฟ ซี เบิดสุกูสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอนนท์เด้อพี่น้องเอ้ย เปิดคลิปมามื้อนี้ อยู่ นาคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นโลก้าเนาะโลก้าเมื่อย ขึ้นไปเอาน้ำกับมันขนมพี่น้องเอ้ยเนาะ มากินมันเท่าเมื่อยก่อน ขนมมันนี่ก็ร้านฝากมาให้อยู่ฝั่งไทยพี่น้องไอ้ตู้ยั่วเพิ่นเอามาให้ เพิ่นเอามาฝาก ขอบใจหลายๆเด้อทั้ง อ่าหลานน้ำชาพี่น้องเอ้ยฝากมาให้เนาะ เอาลงมาสู่เพิ่นกินก่อน มันโลกะยันเพิ่นเมื่อป้านะแต่เว้นค่อยคำเลย <laughs> แต่เว้นค่อยคำเลยได้ค่ะผู้ใดจักมัดบ่ดิ เออได้ได้คันจ้องน้อยโดด เอ่อลืมหมดนั่น นั่นเลยเนาะ พออยากลกไปเรื่อยๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะได้คันจ้องน้อย
เออ
คักอยู่บ่
จ้องไปตู้ซื้อให้
เออพุ่นน่ะแม่ตู้พี่น้องเอ้ย
สบายด
สบายดี
ป้าลุง
ี ลงมาบหลายพากันจองเอาแตะพุตะพื้นเนาะ
ลืมฮอดหมวกลืมฮอดหมวก
<laughs> โดย ตู้ยั่วพี่น้องเอ้ยตู้ยั่วตู้จอยมากินขนมก่อน อ้าวลืมเอาจอกมาเดี๋ยวน้องอยู่ภูคณาผู้ กินของว่างก่อนพี่น้องเอ้ยหลานฝากมาให้ตู้ยั่วมาหลานตู้ยั่ว <laughs> มันฝากมาแต่ผู้ฟังไทยผู้พี่น้องเอ้ย อืมแซ่บเลยเนาะตู้ยงเราจังมาแค่
เขาบอกกินนะ
นี่ก็กิน เชื่อจะได้เลย
เราเอามาวันนั้นแล้วก็อาหารบุญเย็นบุญเราเราเอามาหลายกูนี่เรามาซ้ำดอกครึ่งนึงอันนี้อีก
เนาะ นี่ว่าเป็นน้ำเน่าเถาเว้ย
จักเลยก็เอาลูกชิ้นให้แล้วก็เอาเอาอยู่แล้วก็เอา
มีใหญ่ยก
ก็ถามอยู่เอาบ่ลูกชิ้นตู้ว่ะเอากำลังที่หนึ่งลูกชิ้นมาบ่บ่บ่อยากเหรอ
อืม
เป็นยังไง
มาไม่ง่าย
ยังเทิกบ่
เมื่อเนาะมันย้อนแทงเนาะ อืมมัน
จมลงน้ำซะ
มัน
จริงเนาะ
พี่น้องมืดเนาะ
ใส่แบบนี้
มืดแล้ว
พี่น้องก็ดื่มขาตั้งกล้อง
<laughs>
เอานี่มันเอาบ่ได้ที่เนาะ มาไม่ย่างเขาเพิ่มเนื้อหาร่างก็ อืม
เอานอนไปซักกับประตู
อันนู้นก็ดูพ่อก่อน ลงไปให้หน้าผม
สิบ เจ็ดหนึ่งสามสี่ห้าหก
โอ้ทำเมื่อยเนาะ
ป้า ขาลงมาสิบสองโมงได้ค่า
<laughs> ได้จังหวะ
มา เช้านี่
เท้าอ่ะ
เออเช้า
ข้าบายนี่บ่โอ้เก่งอ่ะเก่งกว่าเขาสองคนอีก
เออ แต่ แต่เช้าเพิ่นได้สิบได้สิบห้า
ห้าเหลือคนไงเหรอสามคน
สามคนพุ่นไปละ
ได้พูดสิบ
อยู่ห่างจากมาเถอะอยู่
มันก็สิบปลายป่ะ
มานี่ก็อันนี้ชิปนั่นชิปเนาะเช้า สามชิป สี่ชิปเฮ้ยได้สี่คน <laughs> จะบูจะบูละเช้ากันโย เออตอนไหนก็หกชิปพุ่นแล้วเนาะจะบูละเช้าคือเรานี่หากันได้สี่ชิปอ่อนเฮงอีนี้
<laughs> จึงมาไปเหี่ยวจึงมาไปอื้อบ่
นอนหน่อยอย่างอะไรเลยดิ
อืม
เออ
มาพอละ
เออ
อืมแล้วก็สี่สิบปลายมัดเนาะสามคน
อืม
เราผู้เดียวได้เช้ามัดเราหลายๆวะ
ของยายได้สามสิบเพิ่มแล้ว
แต่เช้านี่
ยัง
ยายนี่แล้วหอดแล้ว
มาฮอดบ่
มาก็หาก็ได้เช้าเนี่ยนี่หาก็ได้เป็ด
ได้หลายนึง นะ
ขายว่าไงงัวกินอย่างเงี้ย
อืม
นะตรงนี้
รับก็ได้ไว้เนาะ
ไวได้จ้ะ
ประมาณบางนี้มันขาวบ่ของกว่า
เนาะ คน
มันไม่ได้ขาดได้บางนี่เรื่องเล่านะพาแค่มา
มันคักล่ะ
อืมเอาช่วยอยู่
ช่วยอยู่
เอาบางนั้นมันมีหยาไม่หยังได้แต่เลาะมาหันเนาะแต่
วะ
อ่า
มันว่าขามาเนี่ยมานี่
มาเรามาไล่บงนี้เหรอเอาโยบกินบ่
อืม
มา บ่อยาก
อืม ของขนมแพร่เพิ่นเพิ่นเป็นบัวมา ขนมแพร่ว่าเออ
ใหญ่ยงให้เจ๊ก
บอกกินดิน่าเขาว่าเจ้าเฒ่าแล้วมันยังก็บ่อยากเขาเขาว่าอยู่กันอยู่
<laughs> อยากเห็นว่ามารับเต่าอยู่
มันยังก็บ่อยากเฒ่าแล้วเจ้า ก็กินอยู่เฮาเฮ็ดเวียกมาเมื่อยเฮามานั่งกินเนาะเฮาเมื่อย
เช้าเอ็ด ตัวเช้าเอ็ดท่านได้ฮอดมัดนะ
พอเลยโฮมมันมาเขาจ้องเป็นตู้ชื่อให้อันกลางอยู่หน้าห้านพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าห้านบ่ได้ย้อนดอกมานี่เดี๋ยวร้อยเรามีคุณค่าทันที
อยู่อยู่
เมื่อไงพ่อเจ้าเงียบเนี่ยเฮ้ย
อืมรอดตายไป มีแต่ว่ายิบมันว่าเชือกพางให้ใส่บอกมันขาดเนาะ
เงียบก็ได้นะค่ะ
อืมนี่พอได้ใช้เอาเนาะมันจะมาเกาะ
ทางมาดูเหรอ
เอากับมัดไว้
จะได้เฮ็ด เฮ็ดอะไรเฮ็ดบวกเอาเนาะ
มัดไม่เอานะมัดไม่ตรงไปเชียว
ก็คืนกู้เลยเขาบอกกู้ยาร้าย
กู้แล้ว
กู้นะ
เออลมแล้ว
กู้ไว้
ของแดงกับกู้แล้วเฮาเฮาเลิกก็คือบักกู้ไปแล้ว
เลิกกู้ไว้
มันสวนผักเขาก็เลยซื้อ
จะมันขาดเนาะ
อ่า
นี่นะอันนี้ก็สิได้ดอกงานนึงกาเบิดนี่เนาะ
ลมขัดมันสิปิ้น
อืม
มันเรามา
ตอนนี้ลกเบิดนี่ก็สิมีดอกงานนึงเบิดนี่ ได้สองงานเท่านั้นค่ะ
มันบ่ได้คุณนกบ่ได้เนาะ ได้อ่ะ
ให้นั่งชอบเนาะจังกระเป๋า
อืม
ไปกล้าตายของคนน่ะ
อืม
หืม
เห็นมาน่ะ ให้ยังยัง
อันนี้ ยังไปก่อตาหนึ่งพุทธบ่
บ่ให้ง่ายๆเบิ่ง
ให้ยังไงอ่ะ
อืม
มันก็ซ้ำสองให้อะวะสองให้ขั้วให้
อืมกระชงให้เนาะ
อืมสองให้ขั้วใช้กันเบิดก้าตาหนึ่งบ่แปลกหรอกเนาะ <laughs> อ๋อ ยังก้าวบ่พ่อกับลำทิ้งห่างเนาะ <laughs> เนาะแบบนั้นนะ อืมลืมจอกเนาะแบบจอก
เอาเอามาหน่อยกินแล้วมื้อนั้นก็กินชองอัน มื้อเจาะนั่นก็กินแม่ว่านี่สามอันนะ
อ่านุ่นลุงมักแน่ขนมขาไก่นี่นะ
อ่ะคือบ่ให้คนกินจ้ะ
แล้วเพคือยันว่าแม่มักได้มันว่าไอ้ไซว่าเนาะมันของคน
ขนมขาไก่นี่ลุงมักไอ้อานนท์นะ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็อืมแซ่บเติบเนาะเรากะ พอกินอยู่
ร้อยเจ็ดสิบพอได้มันเนาะ
ปิดหนึ่งเหรอบ่อืมถูกกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่เนาะ
อืม
ยัง
ร้อยเจ็ดสิบ
อืมบ้านเฮาสองแสนปลายพู
ให้ประชุเพิ่นปิดหนึ่ง ให้เต็งปิดหนึ่งแล้วก็เอาให้อัน โอมตินผู้ละทงแค่ผู้ละทงมันฝากมาให้ให้ประชุ
อืม เข้าเมื่อยก่อนจังลุยต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้ประชุนี่
กล้ากับเบิ่งคืองามแล้วก็
มาย่ายกินละ
กล้าน่ะงาม แต่บัดโลกหัวคิดดูก่อน
มาก็ธรรมดาอยู่บัด เนาะ
ใครแน่แล้วบ่มาฮอดพี่
มาพี่ใช้อยู่เนาะป่าเนาะ
อืม
มาแบบแบบ
มันอยากแต่แถวนั้นน้อยหนึงเนาะ
อืม
มาบางนี่ก็ขาดอีกเอง
มุมนั้นไผก็เว้นดาวพี่น้องมีหญ้า ถ้าไปเล่มลำหลังวะ
เล่นดัง
มองไหน <laughs> มองไหนยากแล้วถ้าเล่มลำหลัง ไผก็เอามองง่ายๆก่อน
น้ำต้มแดงนั่นมากินดิ
เบิดแล้ว ยังเหลือแต่ตัวร้อนๆนั่นโลด
มันฮ้อนจ้ะ
อืมก็เลยบีบตัวนี้ได้ได้โดดมันร้อนเมาดอกว่ะเมื่อลงไปเฮ็ดเวียกเมื่อยๆไปกินน้ำร้อนเอาอีกแล้ว กินบ่อิ่มแล้ว
หักเขาท่าได้
หึ
คำยำเดือนหันพวกกับเขาเฮากินจะ คันน้ำห้อนมันกับเขาท่าอยู่กับเขา
บ่
มีแฮงอยู่บ่
กินได้ กินน้ำอุ่น
ถ้าตอนนั้นเต็มติ๊กนี่พอพอกินอยู่แต่ก็นี่มันด่าคนเนี่ย
มันหลายคนกินเนาะ บ่พอกิน
ข้าวท้องเข่านึงบะ อัน
บาทานเบิดแล้วคือยังอายตัวตรวจดูน้ำน้ำหมอนะกะน้องบ่ได้ปรุงเลยเนาะ
ให้ร้านเพิ่นได้เอาใช้หัวร้านอีกบ่หม่อง ประตูหัวขาประตู
อืมไปเลาะกันกับไปเลาะกินมักจิลากับผู้ดูอยู่พู
เฮ้ยหมากยังหมากใหญ่บ่หมากยัง เอาคุณตาบ่
อืมผู้เพิ่นเห็นเฮากินมันมีหางด้อยๆมา
หมากนะหมากหยังก็ หมากหยังก็หมากเหย้าบ่ยาย
ยัง
หมากงามแท้
กกนายเพลงอ่ะ
ยัง
บ่ได้ปลูกมันบ่ได้เบิ่ง
อืม กินได้บ่
ป๊าดเหมือนใหญ่ช่างดกแทนไปชิโนทางอะเนาะ
บ้าน
อืมหมักลำไยดกลกเลยหมักลำไยอ่ะ
ไม่มาถ่ายได้เกินป่ะ
โอ้ครับ
เฮ้ยไม่เท่าแรงเห็นหน้า
เพื่อนไผก็ดกแค่ อ้าวเพิ่นอยากกินขนมไหม
เราไม่ได้มาไว้สบาย
เพิ่นคอกินขนม
ดอก
มาเห็น
เอาเอา อืมเปาะเปาะ บ่ทันมักสร้างเลยเหรอ อืม เอานี่เอาคุณอัน เห็นบ่นี่เห็นบ่ บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วเอาเอาเอา อันนี้นี่นี่เอา อืม <laughs> โอ้บักสร้างยังบ่เท่าบ่แพ้เพิ่นน่ะ
คิดว่าท่านเนี่ยก็คิด
อ๋อ
มีอันเป็นเซิงอีกได้เดี๋ยว
ชาติเนาะ
นี่ก็ว่านี่ก็เอามาหาง่วนก็มาก็บ่เอาให้
<laughs>
น้อยใหญ่ มามีมามี
เนาะ
ผู้คนมาเอาเมื่อจ้า
ถ้าไม่ตูดโดกะ
เอาเมื่อ
<laughs> บ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังจึงบ่ได้กะ
ตอนนี้ตับ มันก็ทางนี้กัน
แต่ละคน
แต่ละคนโลกกะไม่ต้องเอ้ย ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังก็ได้การหน่อย
นั่งขากันห่าง
อืม แล้วยังกินนะลูก อืมผู้น่ะพากันเลาะทง
เมื่อยได้เราเรามีอีกแล้วเรา
ฮะ เมื่อยบ่ลูก
เออเออใจเปียกเปียกว่าเจอร้านแล้วแท้นี่เรา
ใช่ปะจะกินน่ะ
เออเธอมาบัดเล่นมาน้ำก้นอีกแล้ว
เพิ่นไปเชื่อขี่กระเตอะก็พอเพิ่น
อืมเจอขี้กระเตอะใช่น่ะลูก
ไปไป พี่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 เกี่ยว
เกือบก็บ่ใช่
มาซีมึงอยู่หะแซ่บบ่
ไปนั่นนะ
บ้าได้ยังเต็มไม้เต็มมือลูก
เกือบก็บ่ใช่เลยว่ะสำคัญน่ะ
พากันยังตากแหละแทะหากะไข่แน่ลูกเอ้ย
ประเทศเกินให้นะ
อืม อืมตะ เอาตัวนี้บ่ ตัวนี้ได้ใช่ให้พูดให้บักกันนั่นพูมันกินได้แหละมันกินได้แหละ
เหนียว หายลงน่ะยังเน่า
แต่มันกินได้ดูเลย
อืม
บุก
เนาะ
บุกกิน
มันดื้ออยู่
<laughs> บุกกิน
เดี๋ยวจนน่ะ
สบายดีสบายดีป้าดุกเนี่ยลูก
เนาะ
พวกมันกิน
อานนท์สบายดีป้าดุกแน่
อืม
สวัสดีป้าดุง
จะมาแต่ใส่ลูก
มาได้เจอขี้เหงื่อทับเข่าเดี๋ยว
เออ
มาแต่
เออ
เชื่อจริง
มาแต่เซอร์ขี้เหงื่อ ป้าเก่งแท้ว่า
โอ้ยเราเมื่อยเลยเรา
เมื่อยบ่ <laughs> กินบ่ขนม
เออเราไปพ่อจะไปนองอีกเลย
นะกินบ่ขนม เอ้ากระปูน่ะเอ้ามีกระปูเนาะ เนี่ยน่ะลูกขนม
ที่จะบูนะ
เนี่ยมันไปได้กี่นี่ขนาดงุ้มๆไปน่ะ
ไอ้
จับมาจับจับไหน
เด้อ
แม่
นุ่น
เจ้าใหม่นุ่นอยากไล่เหรอ
นุ่นอยากก
อิยากจี้อ่ะ
น
อยากจี้ เอาให้ตู้หักแข้งหักขา
ฮักบ่ตีนก็ฮัก
หักเอาหนมมือ
นุ่นอยากเอานุ่นอยากเอาตีนมัน
เอามันกับอันอันแดงมันออกก่อนดูมันสิควาด
มันสีขวดมือเจ้าลูก เมื่อจี้พอดีได้เมื่อจี้อยู่ตู้หนึ่งเข่า
อ่ะตู้หนึ่งเขามาตีเลย
ได้ขนมนะเอ้ยน้ำซาเอามาให้หนึ่งเดือนน้อยหนึ่งอยู่เทิงอยู่มีอยู่
นี่ก็ปิดลืม
อันเดียมแดงมันนุ่นอยากเอา
น้ำกับปิด
เอาอันนั้นแล้วลูกไปแล้ว
โอ้ยเด็มๆมันเกาะมือดูลูก
มันก็มันนั่นนี่มันทางใส่ค่ะ
อืมมาหังมือ
ทานไปกินกับทางทางใส่
ทางไทยไอ้ลูก อืมเดี๋ยวบายบายมันแถวมันครบไหม อืมหมอธิดานุ่นแช่แพ้
นุ่นอยากเอานุ่นอยากเอาไปเอาไปปิ้งให้จะกิน
เออไปปิ้งไปปิ้งแล้วก็
อืมปิ้งเลยก็กินลูกป่ะ
ปิ้งก็พออ้วนเลยลูกเอ้ยพออ้วนปิ้งเด้อ
ป๊อกติกป๊อกติก
กินบ่ขนม
ไอ้พออ้วนปิ้งให้เด้อก่อนครับเด้อ
อืมแต่มันแซ่บให้ต้วนเอาให้อีกแล้วลูกอยู่อยู่เถียงเด้อ
ให้ตัวอ้วนเอาให้น้ำเทียงเด้อขนมเด้อเด้อ
น้ำปิดน่ะเด้อ
น้ำติดเด้อ ไป
ไปปักโป๊ะ มักช่าง พาน้องขึ้นไป เกียงโล อืมมาแต่ดอกให้หน้ามาแต่ดอกให้หน้ากับประตู หากัน อันนั้นพี่น้องหากระซื่นมื้อนี้ บ้านนี้ยัง หักซื่นแต่บ้านนี่พุ่นแหละเนาะ บ่าว่าสิออกแต่ห้องหมอเต้นดอเต้นดอง
โทรมาหาไปตู้เองละ
โทรมาแม่ตู้เองอยากบอกแม่ตู้ว่าออกแต่ห้องหมอ ดีใจเต้นดอเต้นดอง
ตู้เอ้ยนุ่น นุ่นออกจากห้องหมอเลยเด้อ
<laughs>
ไปตู้กำลังงางเมื่อดูเอง
ออกมาแล้วก็โทรบอกแม่ตู้ก่อนเป็นหยังเหรอ เอาแม่ถ่ายคลิปอยู่ขึ้นรถก่อนลูกว่ะเดี๋ยวจังโทรว่ะเอาโทรศัพท์พอเด้อโทรว่ะ เพิ่นอยากโทรตั้งแต่เพิ่นอยู่อัน มองอันน่ะโต๊ะพุ่นน่ะอยู่เตียงพุ่นแล้ว
ไปอ้างในตู้เด้ว่าเพิ่นจะได้เมื่อไปห้องหมอ
อืม
ในตู้บ่ได้ไปเยี่ยมเลยว่า
อืม กินเบิดก่อนพี่น้องเลยเกรงใจนะ อืมเหลือน้อยนึง
นี่ไปช่องว่านประจาน
อืมกินเบิดได้จังให้ต่ออืมลืมลืมให้ตู้ว่าแล้วเช็คไก่แล้ว คือเดี๋ยวเช็คบาทเดียว
ต้องเขา
มันไม่ร้อยปลายแล้วมันไทยดำแล้วนะอื่น
บ่ได้น้อยก็ลำนะเนาะ
ได้อยู่เนาะ
มันได้อยู่งานหนึ่งอะเนาะ
ง่ายก็ได้สามสิบเลย
อืม เอากิน อิ่มแล้วแล้วก็พากัน
เออทุกคนสิปิ้งให้อยู่พุ่นน่ะบะ
ลกก้าก้อนบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ
ตกเอารถเนาะ
บ่ได้ลืมเอาขาตั้งกล้องมาซับนะบ่ได้เห็นบรรยากาศลกก้าซ้ำปลาลุง เนาะ
ใส่หมวกได้กลัวพอแชร์
เอาลกก้าต่อก่อนบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ